โอ้ชีวิตฉันนั้นสุดแสนมีสุขด้วยผลแห่งบุญที่ฉันสร้างประทับกลางใจ ไว้ไม่เลือนลางชีวิตเข้ากลางของกลางเป็นอาจิน หากมีใครหลายคนที่กล่าวร้ายตุครูทำลายศรัทธาครูบาอาจารย์ ตั้งสติก่อนนะ ไม่เชื่อหูเบาอาจนำพาเราพลาดไป อบาย ชีวิตแสนสั้นให้ชีวิตนั้น ง่ายๆสบายสบาย ให้กาลเวลาพิสูจน์มนทินใครๆความดีจริงชนะทุกสิ่งไป หากมีใคร หลายคนยุแยงแตกแยกเข้ามาแทรกดังมารมา ตั้งจิตสำนึกพระคุณครูบาสงบนิ่งนาชี้แจงความจริง